ระวังให้ดี การให้ใครสักคนยืมเงินอาจจบลงด้วยการที่คุณไม่ได้คืนแม้แต่บาทเดียว และนี่แหละคือเรื่องที่หลายคนมักมองข้าม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา ลูกหมีรัศมี ได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความเตือนสังคมอย่างตรงไปตรงมาว่าอย่าประมาททั้งในเรื่องการลงทุนและการให้คนยืมเงิน เพราะมิจฉาชีพมีอยู่ทุกรูปแบบบางครั้งคนที่ดูเหมือนธรรมดาไม่ใช่คนดัง หรือดูไม่มีพิษมีภัยอาจซ่อนปัญหาทางการเงินไว้จนคุณคาดไม่ถึงเธอเขียนแคปชั่นชัดเจนว่า อย่าเดาเอาเองว่าคนคนนี้ปลอดภัยจุดจบอาจเหลือเพียงรอยยิ้มปลอมๆ พร้อมติดแฮชแท็กลูกหมีลูกหมีรัศมีสิ่งที่ควรมีมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ในคลิปลูกหมีเล่าว่าเธอได้พยายามตรวจสอบทรัพย์สินของคู่กรณีแล้ว แต่พบว่าไม่มีอะไรให้ยึดได้เลย ไม่มีบ้านไม่มีที่ดิน และยิ่งไปกว่านั้นเธอรู้ข่าวช้าเกินไป เพราะเพียงเดือนก่อนหน้านี้มีคนอื่นยึดทรัพย์ไปหมดแล้ว ทำให้ตอนนี้คู่กรณีแทบไม่เหลืออะไรเลยคำถามที่เธอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงปนขมขื่นคือ แล้วลูกหมีจะได้เงินคืนได้ยังไงเนี่ย พร้อมเปิดเพลง ปราสาททราย ของสุรสีห์ อิทธิกุล ประกอบเหมือนจะสื่อถึงความฝันที่พังทลายลง หลังคลิปถูกเผยแพร่มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจลูกหมีขณะเดียวกันก็มีเสียงวิจารณ์ถึงพฤติกรรมของคู่กรณีบางคนบอกว่าเวรกรรมมีจริง บางคนตั้งข้อสงสัยว่า หรือว่าล้มบนฟูก และบางความเห็นก็ย้ำว่ากรรมคือพลังที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือคุณคิดอย่างไรกับการตรวจสอบทรัพย์สินก่อนให้ใครยืมเงิน มันเป็นการป้องกันตัวที่สมควรทำหรือเป็นการมองโลกในแง่ร้ายเกินไป และถ้าคนใกล้ชิดมาขอยืมเงินคุณจะกล้าปฏิเสธหรือไม่ แสดงความคิดเห็นกันได้เลย